สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ดีวันสร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะฮะคุยข่าวบันเทิงนะฮะประจำวันพุธนะครับที่ 7 พฤษภาคมนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ครับเรามีข่าวของคุณนุอนุสรณ์นะที่เป็น organizer ชื่อดังนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่มีปัญหาอยู่กับคุณปอยตรีชฎา
ถูกต้อง
วันนี้เขาจะมาเคลียร์นะฮะทั้งหมดเลยว่าบทสรุปของเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงคุณปลายธนาอัมพุทธด้วยคุณเพชรกฤษนะฮะรอเคลียร์ข่าวกันอยู่เช่นเดียวกันนะครับมากันที่งานแรกกันดีกว่าครับสำหรับศูนย์การค้า
ค่ะ อืม
The Nine Center นะฮะพระราม 9 นะครับผุดไอเดียเก๋นะจัดงาน The Nine Let's Go Eating 2014 นะซึ่งภายในงานนี้ครับก็ได้ไปเจอกับคุณนุนะฮะนุอนุสรณ์เขาว่าเป็น organizer ชื่อดังนะครับที่ว่าเป็นพี่ที่สนิทนะฮะกับคุณปอยตรีชฎาเนี่ยเขาบอกว่าสนิทกันมาตั้งแต่คุณปอยเริ่มเข้าวงการกันเลย
ค่ะ
นะ10 กว่าปีที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดครับเหมือนกับว่าออกมาแฉคุณปอยตรีชฎานะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของการมาทำงานไม่ตรงเวลาบ้างชอบเบี้ยวงานบ้าง
อืม ค่ะ
รวมไปถึงมีข่าวว่าจะทำธุรกิจร่วมกันและที่สำคัญคือคุณนุเนี่ยลงเงินไปแล้วแต่อยู่ดีๆคุณปอยกลับ ไม่ทำซะงั้นนะฮะอยู่ดี่ๆยกเลิกขึ้นมานั้นเลยก็ถามนิดนึงว่ามีข่าวว่าเหมือนกับว่าจะไม่เผาผีด้วย
ใช ค่ะ เออ
เรื่องนี้จริงหรือเปล่าและค่าเสียหายทางธุรกิจเนี่ยเสียหายไปเท่าไหร่ไปติดตามกันครับ
ออกมาแฉใช่ไหมครับ จริง ๆ เรื่องนี้ไม่มีอะไรนะครับ จริง ๆ เรื่องนี้เป็นการสอนน้องมากกว่านะครับ คือถ้าเกิดน้องน้องโตละจะ 30 ละนะครับ ยังอยู่ในวงการบันเทิงตรงนี้อยู่อะครับ ต้องปรับปรุงไหมต้องปรับปรุงตัวนะครับอาทิเช่นเรื่องที่หนึ่ง ไม่ควรมางานสาย นะครับสองเนี่ยครับ ไม่ควรเบี้ยวงานนะครับ แล้วก็เรื่องรักษาคำพูด เวลาพูดอะไรรับปากอะไรใครเขาแล้วอะครับ ควรจะรักษาคำพูดตรงนี้นะครับ ถึงจะอยู่ในวงการนี้ได้พี่อันนี้พี่สอนนะ พี่ไม่ได้มีอะไรหรอก
คือเหมือนรับปากทำธุรกิจร่วมกันแต่ไม่ได้ทำ
ใช่ใช่ใช่ตกลงรับปากทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ความเสียหายนี่เยอะไหมหลักเท่าไหร่
ก็ประมาณ5-6 แสนใช่ไหม5-6 แสนคือจ่ายเงินล่วงหน้าเขาไปแล้ว คราวนี้พอจ่ายเงินล่วงหน้าเขาไปแล้ว แล้วตัวเขาไม่ทำปฏิเสธมาเราไม่มีพรีเซนเตอร์ทำได้ยังไง ใช่ไหมฮะ ถ้าทำออกไปปุ๊บก็ตายเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็คือได้มีการติดต่อยังไงอย่างปอย บอกว่าจะมีการโทรมาคุยว่า
ไม่มีอันนี้ก็เรื่องหนึ่งที่ต้องสอนนะปอยออกทีวีวันนั้นน่ะมีนักข่าวมาลุมไม่ต่ำกว่าโอ้50 ถึง 100 คนได้นะ พอออกมาลุมปุ๊บเนี่ย บอกกับทุกคนว่าไม่มีอะไรจริงๆค่ะไม่มีอะไรแล้วบอกทุกคนว่าเดี๋ยวคงต้องเคลียร์กับพี่นุ พี่นุรอโทรศัพท์ตั้งแต่วันที่23ที่น้องออกรายการนะคะจนถึงวันนี้ยังไม่มีการติดต่อมา10 ปีที่ผ่านมาได้แค่นี้หรือ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาคงต้องเคลียร์นะคะนี่ไงคือการโกหกเลยต่อหน้านักข่าวเป็นร้อยๆคนน่ะเขายังพูดอย่างนี้แล้วก็บอกอย่างนี้ได้อะถ้าเขาบริสุทธิ์ใจถ้าเขา happy เนี่ย ออกจากวงที่นักข่าวสัมภาษณ์เนี่ยพี่นุมีอะไรไม่พอใจหนูหรือคะหนูทำอะไรไม่ถูกใจพี่เหรอคะมีอะไรถึงต้องว่าหนูออกสื่อขนาดนี้ถูกไหมคะต้องเคลียร์ตรงนั้นเลยอันนี้คือแสดงความบริสุทธิ์ใจของเขาถูกไหมครับแต่นี่คือเขาไม่เลย
หลายฝ่าย
ปอยถึงขั้นแบบไม่เผาผีเลย
ก็ คงจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเผาผีก็มาคุยดิ นี่ไม่มาคุยนี่ไม่มาคุยแล้วตอนนี้จะให้ไปติดต่อก็ให้มาขอโทษจะต้องมารับคำขอโทษมันเป็นเรื่องตลก
แล้วตัวเราคิดจะฟ้องทางปอยไหมคะที่
ไม่ฟ้องทำไม ฟ้องทำไมขอกันกินมากกว่านี้ขอกันกินมากกว่านี้ให้มันแล้วแล้วไป
นะฮะคุณนุ๊กก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องการแฉเนี่ยคือ
ค่ะ
ไม่ได้อยากจะแฉนะแค่บอกว่าเหมือนจะเป็นการสั่งสอนเป็นการพูดเตือนนะฮะรุ่นพี่รุ่นน้อง
เออ อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้มากกว่านะครับรวมไปถึงที่บอกว่าจริงๆแล้วหลายคนว่าโอ้โหมันถึงขนาดไม่เผาผีเลยหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเตือนน้องว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะฮะส่วนเรื่องราวของธุรกิจเขาบอกว่าโอ้โหคุยกันมาดิบดีเลยว่าอยากจะทำธุรกิจเรื่องของความสวยความงาม
ใช่ใช่ใช่ ไอสาเหตุที่ทำให้แบบไอตายไม่เผาผีเนี่ยก็เพราะว่าไอเรื่องธุรกิจ
ครับ ถูกต้องนะโหเขาบอกว่าคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอยู่ดีๆเขาก็ลงเงินไปหมด
อืม
5-6 แสนถือว่าไม่น้อยนะฮะแล้ว
ใช่ แล้วพอแบบอยู่ๆมาสาวปอยบอกเฮ้ยไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ทำให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำ อ้าวแล้วอยู่ดีๆมาคุยกันตั้งนาน
เออ
เงินก็ต้องเสียไปแต่ว่าสุดท้ายก็บอกว่าคุณปอยได้โทรมาหรือว่าติดต่อมาคุยไหมเขาบอกว่าณตอนนี้คือยังไม่ได้มีเรื่องราวหรือว่ายังไม่มีใครติดต่อมาเลยนะก็แค่อยากจะออกมาบอกน้องว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าทำแบบนี้กับคนอื่นเลยคือกับพี่กับน้องเนี่ยไม่เป็นไรพี่ก็ยกโทษให้แต่ว่าถ้าทำกับคนอื่นเนี่ยมันไม่ดี
เออ ค่ะ ไม่เป็นไรถ้าแบบเฮ้ยเป็นบางทีเป็นทำกับคนอื่นอย่างเงี้ยฟ้องร้องเอาลงเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องยาวเลยนะพี่เต้ยนะ
ครับ ใช่อันนี้ก็เป็นพี่ที่รู้จักกันถือว่าไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าไปทำกับคนอื่นมันไม่ดีแต่เดี๋ยวรอคุณปอยออกมาแถลงอีกทีดีกว่าว่า
ค่ะ ใช่เชื่อว่าน่าจะเป็นเร็วๆนี้เพราะว่าข่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบใหญ่เหมือนกันนะพี่เต้ยนะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฟังของคุณปอยเนี่ยจะออกมาพูดเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวของพี่ปลายธนาอัมพุทธค่ะพิธีกรรายการแจ๋วทางช่อง3นั่นเองเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ลาออกจากการเป็นพิธีกรเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เลยต้องถามถึงสาเหตุกันนิดนึง
ครับ ครับ
เพราะว่าร่วมงานกับทางช่อง3เนี่ยมาเป็นระยะเวลาทั้งหมด19ปี
โอ้โห
ทำไมถึงตัดสินใจลาออกเพื่อไปร่วมงานกับช่อง ทีวีดิจิตอลที่เพิ่งเปิดใหม่นั่นก็คือช่อง PPTV นั่นเองค่ะ
ครับ
ส่วนข่าวเนี่ยเขาบอกว่าทางช่องเนี่ยรับนักข่าวใหม่ๆเข้ามาจนทำให้บทบาทหน้าที่ของพี่ปลายเนี่ยถูกลดลงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังเขาตอบค่ะ
ครับ
ประมาณ17 ปีแล้ว
19เลยค่ะค่ะ
อะไรที่ทำให้
<laughs> เยอะ
ใจออก
โอเคค่ะก็คิดนานนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่า เป็นบ้านที่รักมากและอยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเป็นบ้านที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างความอบอุ่นความรักแล้วก็การเจริญเติบโตแล้วที่สำคัญคือนายเองทุกๆคนก็เมตตามาโดยตลอดแล้วพี่ๆทุกคนก็แบบเหมือนครอบครัวนะคะเรารู้อยู่แล้วเป็นครอบครัวข่าวถูกไหมคะเป็นครอบครัวช่อง3อะไรเงี้ยแต่ว่า วันนึงมันต้องเติบโตแล้ววันนึงมันก็ต้องเดินไปคิดนานกับการที่จะเดินก้าวออกจากบ้านเนี่ยเพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วสบายชิลมากเลยแต่ว่ามันก็จะต้องเดินออกไปเพื่อที่จะได้ไปใช้ความรู้และประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น
ทีนี้มันมีข่าวออกมาว่าที่ว่าสาเหตุที่ปายออกเนี่ยเป็นเพราะว่าทางช่องรับนักข่าวรุ่นใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มันจะกระทบกับบทบาทหน้าที่ของนักข่าวรุ่นเก่าใช่
เหมือนเราโดนลดบทบาทลงจากเดิม
ค่ะคือถ้าเป็นคำถามอันนี้เนี่ยมันจะมีถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งคำว่ารับนักข่าวใหม่ๆมารับแน่นอนแต่ว่ามากระทบพี่ไหมไม่กระทบเลยไม่กระทบเลยเพราะว่างานที่พี่รับผิดชอบอยู่ณช่อง3ก็คือรายการแจ๋วนะคะพอเป็นทีวีดิจิตอลปุ๊บรายการแจ๋วถึงตอนนี้จะมี2วันรายการแจ๋วตอนเป็นทีวีดิจิตอลปุ๊บกลับมา5วัน1ชั่วโมงโอ้โหคือแบบเยอะกว่าเดิมอีกนะคะไม่ได้ถูกลดบทบาทอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นประเด็นนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
มีประเด็นไหนนะคะที่ทำให้พี่แจ๋วตัดสินใจ
ค่ะก็คือเรื่องของการที่อยากจะ ใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่นะคะพอดีว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยเปิดโอกาสแล้วก็ให้เราได้แสดงความรู้ความสามารถแล้วก็ได้ใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเปิดโอกาสให้เรานะคะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก้าวออกไปนะคะเพื่อที่จะไปท้าทายกับสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆ
แล้วบทบาทหน้าที่ของพี่ปายนี่คือในที่ใหม่นี่คือทำอะไรบ้าง
ค่ะพี่ปลายไปรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการและควบคุมคุณภาพรายการของ PPTV ค่ะช่อง 36 ค่ะ
ความยากง่ายระหว่างการเป็น
ค่ะก็อย่างที่พี่ปลายเธอบอกว่าไอ้สาเหตุที่ตัดสินใจลาออกจริงๆแล้วเนี่ยคิดนานนะพี่เจ้ยเพราะว่าอยู่แบบเฮ้ยช่อง3มา19
อืม
ปีแล้วเพราะว่าเขาอยู่เนี่ยวงการนี้แบบพอเริ่มต้นการเป็นพิธีกรหรือนักข่าวเนี่ยก็เริ่มมาจากช่อง3 เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องมีการเติบโตไงก็เลยต้องแบบเฮ้ยความรู้รู้สึกว่ามันเยอะแล้วต้องเอาความรู้เนี่ยไปสร้างสรรค์ต่อนั่นเองค่ะส่วนบทบาทหน้าที่ทางช่อง
ครับ โอ้โหครับ อืม อืม อ๋อครับ
PPTV ที่ไปร่วมงานใหม่เป็นบ้านหลังใหม่เขาบอกว่าไปรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการแล้วก็ควบคุมคุณภาพรายการของช่อง PPTV 36 นั่นเองค่ะส่วนข่าวบอกว่ารับนักข่าวใหม่เยอะ
อืม ครับ น้อยใจว่างั้นอืม
บทบาทหน้าที่ก็เลยน้อยลงเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันไอ้ข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ถูกครึ่งนึงแล้วก็ไม่ถูกครึ่งนึงจริงเนี่ยรับข่าวนักข่าวใหม่เนี่ยรับมาแน่นอนแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นช่องนี้เป็นทีวีดิจิตอลปุ๊บรายการแจ๋วเนี่ยมีถึง5วันคือเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มระยะเวลาเป็น1ชั่วโมงจริงๆแล้วไม่ได้ถูกลดอะไรเลยนะ
ครับ อืม ครับ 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 อ๋อแล้วทำไมถึงออกอะฮะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่าอยู่มา19 ปีแล้วอยากจะใช้
<laughs> อ๋ออยากจะเปลี่ยนแปลงอ๋อ
ใช่มันต้องโตขึ้นแล้วจริงๆเนี่ยความรู้ที่แบบได้เรียนรู้มาคือมันเยอะแล้วก็เลยอยากเอาความรู้ที่ได้มาเนี่ยไปสร้างสรรค์ต่อนั่นเองค่ะ
ครับ โอเคก็ติดตามกันได้ละกันนะครับอ่ะมากันที่พระเอกหนุ่มหล่อคนนี้ดีกว่าคุณเพชรธกฤษละกันนะครับเจอคุณเพชรนะฮะเลยต้องอัปเดตนิดหนึ่งนะว่าล่าสุดครับสร้างบ้านหลังใหม่ด้วยนะว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่ามีข่าวนะครับว่านะฮะหลังจากที่สร้างบ้านแล้วปุ๊บอัพค่าตัวนะฮะเป็นชั่วโมงละ 100,000 บาทเรื่องนี้จริงหรือเปล่าไปติดตามครับ
อ๋อ ก็ประมาณอีกเดือนนึงแหละครับ ก็รอเลิกที่จะเข้าไปอยู่เต็มๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ตกแต่งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ใกล้เสร็จละ ครับ น่าจะเดือนหน้าครับ แต่ว่า อาจจะเดือนนี้เข้าไปแลกนอนก่อนไปวันที่9อะไรเงี้ย ต้องไปนอนก่อนอย่างเงี้ยคืนนึงอะไรเงี้ย ถึงจะพาครอบครัวเข้าไปอยู่อะไรเงี้ย
ขึ้นค่าตัว
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ไม่ถึงแสนหรอกใช่
คือก็มีบ้างเลย
ไม่มีดีกว่า บางงานครับบางงานที่งานใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมีบ้าง แต่ไม่ถึงกับมีทุกงานอะไรเงี้ยไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าต้องรับภาระค่าบ้านอะไรอย่างงี้ก็เลยต้องนิดนึง
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เพราะเงินส่วนนั้นเราก็มีอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวที่เราจะแบบต้องรับเป็นแสนๆไม่เกี่ยว แล้วก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆดีกว่า มีงานตลอดตลอด ถึงแม้ว่ามันไม่ถึงแสนแต่เรามีงานตลอดมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ต้องทำงานหนักขึ้นไหม
มันก็หนักขึ้นไหมมันก็ปกติครับใช่ปกติ แต่คงจะขยันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มันมีความรับผิดชอบมากขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะก็ออกมายอมรับเขาว่าบ้านเนี่ยนะตอนนี้ใกล้นะฮะที่จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเหลือเนี่ยตกแต่งอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะรวมไปถึงที่บอกว่าปฏิเสธเลยครับข่าวที่บอกว่าอัพค่าตัวเนี่ยชั่วโมงละ
ค่ะ อ๋อ
100,000 บาทเขาบอกโอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้คือยังไม่ถึง
ค่ะ
100,000 บาทนะฮะแต่ถามว่าถ้างานใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแหละ
เออ บางทีแบบถ้างานใหญ่หรือว่างานไกลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือดูตามสเกลของงานนะฮะแล้วก็รายละเอียดของงานด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ปฏิเสธเลยชั่วโมงละแสนมันเยอะไป
อืม
ไม่มีทางอย่างนี้แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวบ้านใหม่นะฮะขึ้นบ้านใหม่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญสื่อมวลชน
ไปทำบุญด้วยใช่ไหม
อย่างแน่ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบจ่อโละขายตรงยาแผนโบราณอ้างไฟบังคับจัดระเบียบขายตรงคปภ.สั่งล้างบางประกันนอกรีด ตุนเงินกองทุนรับมือบริษัทล้ม เปิดเคล็ดลับความสำเร็จมนุษย์เครือข่ายสำเร็จได้เพราะตั้งใจบวกความเพียรพยายาม ปุ๋ยบัวทิพย์เปิดเกมรุกเครือข่ายเกษตรประกาศยึดพื้นที่หวังครองใจเกษตรกรไทย ระบบค้าส่งค้าปลีกเครื่องรวนเหตุวิกฤตกำลังซื้อผู้บริโภคลด ธุรกิจแฟชั่นไทยตอบโจทย์ได้อย่างไรบนเวทีเซี่ยงไฮ้เมืองผู้นำธุรกิจแฟชั่นแห่งเอเชีย ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบอิน
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สคบจ่อโละขายตรง ยาแผนโบราณ อ้างไฟบังคับจัดระเบียบขายตรง คปภ.สั่งล้างบางประกันนอกรีด ตุนเงินกองทุนรับมือบริษัทล้ม เปิดเคล็ดลับความสำเร็จมนุษย์เครือข่ายสำเร็จได้เพราะตั้งใจบวกความเพียรพยายาม ปุ๋ยบัวทิพย์เปิดเกมรุกเครือข่ายเกษตรประกาศยึดพื้นที่หวังครองใจเกษตรกรไทย ระบบค้าส่งค้าปลีกเครื่องรวนเหตุวิกฤตกำลังซื้อผู้บริโภคลด ธุรกิจแฟชั่นไทยตอบโจทย์ได้อย่างไรบนเวทีเซี่ยงไฮ้เมืองผู้นำธุรกิจแฟชั่นแห่งเอเชีย ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบอิน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดาราเหล่าคนดังที่อยู่ในกระแสทั้งในและต่างประเทศ
เรื่องราวของเสียงเพลงและ MV ใหม่ๆที่คุณชื่นชอบ
รวมทั้งภาพยนตร์หลากหลายแนวที่เข้าฉายในทุกๆสัปดาห์
มาอัปเดตกับพวกเราทั้งสองคน
ได้ในรายการ
In Entertain แล้วเจอกันนะครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก B1
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดนะคะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 085-666-8347 084-099-9347